ข้อนี้ไตคนไข้เสื่อมลงเร็วแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะไตระยะ 3B 4 5 นะคะ นั่นก็คือการพลาดเกี่ยวกับความไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพวกข้าวแป้งต่างๆนะคะบางคนมองว่าเป็นอาหารแลกเปลี่ยนใช้อะไรก็ได้ มาดูแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเป็นไตระยะ 3B 4 5 อาจารย์เปิ้ลไม่แนะนำทานข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ถูกต้องไหมคะ เราเน้นทานข้าวขาวเพราะฟอสฟอรัสต่ำหน่อย ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มีปริมาณฟอสฟอรัสที่สูง เดี๋ยวคนไข้มีภาวะกระดูกเปราะกระดูกพรุนกระดูกบางคันด้วยไม่แนะนำแต่เป็นข้าวขาว แต่ก็อย่าทานเกินนะคะ อันนี้คือ1ทัพพีให้โปรตีน2กรัมนะคะ2ทัพพีให้โปรตีน4กรัม แล้วเราไม่อิ่มเราใช้วุ้นเส้น บางคนไม่เข้าใจคิดว่าแบบกินวุ้นเส้นอย่างเดียว คุณก็ไม่ได้โปรตีนนะจากข้าวนะคะ อาจารย์แนะนำว่าเป็นข้าวเป็นหลัก เราต้องทานข้าวเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็ทานวุ้นเส้นเสริมเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงาน แต่ไม่ให้โปรตีน นี่คือความรู้ความเข้าใจที่หลายคนพลาดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากฟื้นฟูไตด้วย น้ำหนักไม่ลดลงด้วย แล้วก็มีความเข้าใจด้วย อาจารย์เปิ้ลเน้นว่ามีความเข้าใจเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ พอๆกับการควบคุมปริมาณโปรตีนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณเป็นหมอรักษาตัวเอง บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุด อ่านคุณก็เป็นยาด้วยลาทุกคนไปก่อน แต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะ กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ